สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองคะแล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วยามบ่ายนะคะ ทานข้าวกันแล้วนะคะ มาทานแล้วเราก็มาทำงานกันต่อเลยนะคะ เตรียมหนังสือหรือยัง ยังอยู่ในบทที่หกนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ในการอ่านเพิ่มเติมนะคะ อ่านคำเพิ่มเติมกันนะคะป่ะ อืม อ่า บทที่หก โรงเรียนลูกช้าง เห็นไหมคะ เออ อ่าต่อไปค่ะ อันนี้เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ หน้าต่อนี้หน้าหน้าต่อจากคราวที่แล้วเราทำงานใช่ไหมคะ หน้านี้จะเป็นการอ่านสะกดคำค่ะ แล้วก็คุณครูอยากให้เด็กๆรู้จักคำที่อยู่ในพื้นสี สีอะไรเนี่ย ของเด็กๆจะเป็นสีอะไรคะ สี สีเหลืองหรือเปล่า อ่า ไม่แน่ใจ ในหนังสือจริงๆจะสีอะไรไม่ทราบนะคะ แต่ว่าคุณครูจะบอกว่าคำนี้มันเป็นอักษรต่ำทั้งหมดเลย ดังนั้นเสียงเขาก็จะออกเสียงทุ้มๆต่ำๆนะคะ คอ งอ ชอ ยอ ทอ ทอ นอ พอ ฟอ พอ มอ รอ เอ้ย ยอก่อน แล้วก็รอ แล้วก็รอ แล้วก็วอ อันนี้เป็นอักษรเสียงต่ำหมดเลยนะคะ แล้วสระในวันนี้ สระพระเอกในวันนี้ นางเอกในวันนี้คือสระเอีย เขาเรียกว่า เอ อี ยอ อ่านว่า เอีย แล้วก็สระอัว อัว ที่อ่านว่าสระอัว อ อัว อัว นะคะ ซึ่งเราจะมีการแจกลูก เด็กๆทำเป็นแล้วใช่ไหมคะ แจกก็คืองอ เอีย เงีย อย่างนี้ นอ เอีย เนีย อ้าว ออกเสียงเองเลย ต่อไปเป็นงอ สระอัวบ้าง งอ อัว งัว นอ อัว นัว อย่างนี้นะคะ วอ อัว วัว อย่างนี้ให้เด็กๆอ่านแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเจอคำ อ่า เพิ่มเติมหน่อย อ่ะ ตรงนี้ดูหน้านี้ หน้าที่คุณครูใส่ลูกศรสีแดงๆนี่นะคะ ฝึกอ่านเขียนคำ อ่า ตรงนี้เป็นคำสั่ง อ่ะ อย่าพึ่ง เรามาฝึกอ่านตรงนี้ก่อน ฝึกอ่านก็คือการอ่านสะกดคำทุกคำเลยใช่ไหมคะ อ่านแล้วก็ ค่อยทำงานนะคะ ดีไหม โอเค จะได้ไม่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 เลอะเทอะเนาะ อ่ะ อ่านคำแรกเลยค่ะ บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว เออ ตออัวตัว ตอเอียเตีย เตียไม่โทเตี้ย ตัวเตี้ย อืม ลอเอียเลีย มออือมือ เลียมือ อ่ะ ถออือถือ วอไอไว ไวไม่โทไว้ ถือไว้ นั่นนะ มอไอไม่ ไม่ไม่เอกไม่ มออามา ไม่มา หออาหา ถออัวถัว ถัวไม่เอกทั่ว หาทั่ว เออ หออัวหัว กอไอไก ไกไม่เอกไก่ หัวไก่ อ้าว ต่อไปนะคะ ขอไอไข ไขไม่เอกไข่ กออากา ไข่กา ตออาตาวออัววัว ตาวัว ต่อไปนะคะ ตออัวตัว ตอโอโต ตัวโตค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ทอโอโถ ยออายา โถยา ตัวต่อไปนะคะ ขออาขา สอเอียเสีย ขาเสีย อ่า ปอเอียเปีย คออูคู คูไม่เอกคู่ เปียคู่ ยออูยู ยูไม่เอกยู ยออียี ยีไม่เอกยี่ ยูยี่ ทออีที ทีไม่เอกที่ นออานา ที่นาอืม จริงๆคำพวกนี้เขาเป็นคำคล้องจองกันนะ สังเกตดูว่าตัวสะกด ตัวสะกดหรือว่าสระตัวหลังเนี่ย จะมาพ้องกับตัวหน้าของอีกตัวหนึ่งทุกคู่เลย เห็นไหมคะ โอเค อ่ะ เป็นทริคเล็กๆ เดี๋ยวเราค่อยเรียนกันนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนค้นหาคำว่าที่ใช้สระเอีย และวงกลมด้วยสีม่วง นี่ในคำที่อยู่ในลูกศรเนี่ยนะคะ วงกลมด้วยสีม่วงสระเอีย แล้วก็วงกลมด้วยสีเขียวกับสระอ้ว แน่คนละสีนะคะ คนละสีนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ฝึกอ่านแล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์ให้คุณครูนะคะ โอเค ทำงานนะคะ งานไม่ยากเลย สนุกด้วยนะคะ อืม อย่าลืมนะคะ ฝึกอ่านเก่งๆ ใครอ่านเก่ง อ่านโชว์ได้เลยนะคะ คุณครูจะเอาไปลงในโน้ตเลย ใครอ่านถูกต้องแล้วอะเออ ถ้าใครอ่านไม่ได้ ก็มาเปิดคลิปคุณครูดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ คุณครูอ่านให้ฟังแล้วเนาะ โอเค ทำงานกันนะคะ สวัสดีค่ะผู้ปกครองค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ